จ๊ะเอ๋มาเจอกันแล้วโยคะคลายแหลงใต้คลายเส้นกับครูแอน วันนี้ครูแอนตั้งใจมากเลย ไปคิดมาไล่คืนแล้วนี่ ปัญหาใหญ่ของคนสาวๆนะว่างนี้นะขาเบียด เดินไปไหนหายใจไม่ออกพอต้นขาติดกันมาก ทีนี้เราจะมีสามสี่เท้านี่จะมาซ้อนแต่ละท่าแซบแซบเพและได้แรงออกเพแล้วก็บอกท่าแรกเลยไปกันท่านี้คนใต้รู้จักดีมโนราตึงเน่งตึงเน่งยืนตาเศร้าหนุ่ย เปิดฝ้าเท้าปลายตีนจีออกคนใต้นะโรจักโนราเพทานีทาภาษาอังกฤษเขาเรียก squat position เอาเขานะให้ชากนะทั้งเปิดนาขาวางมือง่ายฝ่ามือวายเรากอดก้อนลงให้เป็นเส้นตรงทนไว้พันนันนะยืดหลังมวนก้อนดันเป้ามาด้านหน้าดันเป้ามาด้านหน้ายืดหลังให้แบนยิ้มสวยๆสมมติว่านับในใจ ซิบลมหายใจอยู่ไปตา สมน้ำหน้าตาข้าไม่แหลกลงไม่ให้ลง ท่าที่สองห้าร้อยเรายืนกลางข้ารอคู่บ้าไปแล้วไม่เมื่อยมั้งเออเศร้าหน่อยเออ ท่าที่สองวันนี้ท่าที่สองหลอดต้นขาข้าเบียดข้าฉีดให้ห่วงหนักรอบที่หนึ่งค่ะหนักรอบที่สองถ้าภาษาสันสกฤตก็เรียกว่า warrior one warrior two ถ้าใครเรียนโยคะฝึกโยคะอยู่นะต้องเคยได้ยินแล้วนะท่านี้ท่าประจำใครๆเขาก็ทำกันทำทำบ่อยๆต้นขานะเรียวแหลกลง หมุนตัวไปทาใดทาหนึ่งก่อนที่นี่ข้าคว้าอยู่ทาหน้าข้าใส่ทาหลังถ้าใครไม่ไหวนะหยอกซอนขึ้นตึงขานีบตึงทุกอย่างหยอกซอนขึ้นนึ่งจิกจมูกทาวายเข้านาจะต้องชากอย่าลืมห้ามเข้างอห้ามเข้างอทำเข้าหล่อนในคู่แลที่ให้คุณผู้ชมแล่เทบ้านเข้าเข้าเงือไปทาหน้าอันนี้หลังจากนี้เราจะได้มาอีกหนึ่งโรคก็คือเข้าเสื่อมดึงเข้าล็อกมาเออให้เข้าชากนะอย่าลืมนะเวลาทำตามนะต้องทำให้โทษกันไม่ใช่เดี๋ยวใครจะมาฟ้องครูซกบมาฟ้องครูว่าครูบอกไม่โทษ เอามือคลายว่างไว้ตรงข้างตัวให้ใจเข้าหมุนหัวไหลออกด้านข้างก็ได้แล้วอาลากมือลงแล้วเปิดมือขึ้นฟ้า หมุนหัวไหลเบื่อให้หัวไหลบายถึงหลอดสะโพกลงหันหน้าเดือไปหาดันนานาห้ามทำสะโพกเบี้ยวเด็ดขาดถ้าตึงตึงซอนหลังหยอกซอนขึ้นลอยขึ้นทันที่อยู่พันนีไปซ้ำวันซ้ำคืน ไม่เลี้ยวแหลกหายทีบนาเลยหายใจออกค่อยๆกางขาเปิดขาที่อยู่ฐานหลังนี่คือหนักหลบที่สองที่นี่เลือนซ่อนตีนฐานหลังนั้นให้ไปหา ปลายเสื้อสักนิดหนึ่งให้ค่านาชากเออถึงแลมือขวาปลายมือขวาแลจดจ้องในมือขวาตัวนะห้ามเอ็นไปทาหน้า ห้ามเอ็นไปทานหลังก็ต้องอยู่ตรงกลางต้นขาแน่นๆอยู่ไว้อีกสามวันสามคืนอยู่พันนี้คลายคลายหัวไหล่ครูกันอย่าหยอกไหล่ขึ้นติดหูเดี๋ยวปวดไมเกรนขึ้นมาลาวเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพันนั่นแหละ หยอกตัวขึ้นถึงมุนตัวไปอีกท่าหนึ่งอย่าลืมถ้าทำแล้วได้ค่าเดียวไม่ได้มันต้องได้ค่าหนึ่งเหมือนเดิมหลอดก้อนลงไม่ไว้หยอกซอนทันทีถ้าเดือต้องตรงไปห้านาหองเขานาจะต้องชากตอนขาจะต้องเลี้ยวงามตอนขาระว่างตอนขากับใบหน้ามันก็ต้องสวยพอกันเลยนะ หายใจออกกลางแขนเหมือนเดิมแล่มือทาซ้ายแขนสองข้างต้องเกร็งไว้นะท่านี้มีประโยชน์ตั้งแต่ต้นขาไปถึงหัวไหล่แขนเราจะเลี้ยวไม่หย่อนย่านนึกออกไหมหย่อนย่านเป็นพลือ นั่นแหละต้องเกร็งไว้หันมายิ้มให้กลองที่นั่งแบบครู ยืนอาคาฐานานแล้วแค่นี้แหละฐานที่สอง ท่าสุดท้ายในการลดต้นขาท่านี้โหดสุดโหดซัดเข้าบอก ชื่อภาษาสันสกฤตแรงอย่างมันเปลี่ยนนะแต่ว่าแรงสักคิดหนึ่งอยากแรงอุทิศอุทิตาฮัสตาปาดังกุสตาสนะอยากชิงชาดงอเขาคว้าขึ้นมา เศร้าหน่อยเออถึงเอามือคว้ามือสองข้างจับพวกเขายืดออกคลายไล่ห้างหูยิ้มกันข้างกระนั่นผืนห้ามเช็ดหน้าห้ามกดข้างลงห้าออก ลำตัวต้องเป็นเส้นตรงขาข้างซ้ายนั้นที่ยืนอยู่นั้นต้องกอดฟ้าตีนให้แน่นแน่นหายใจออกค่อยๆเปิดขาเอามือขวาเปิดขานีบแล้วเอาปลายเท้าชี้ลงห้าพื้นมือใส่อายุเฉยๆก็เอวว่ายืนพันนี้และเขาหลบธงชาติ กลับมาเทเดิมปล่อยแขนมือจับเอวสองข้าง เกร็งนาขาตั้งแต่ขาที่เราหยอกเกร็งนาขาตั้งแต่ขาที่เรายืนหลับลองสวยเรียวงาม วางขาถาคว้าลงอันนี้คือการสอนสำหรับคนที่พึงหัดฝึกนาอีกข้างเดี๋ยวครูจะสอนแบบ advance รู้จักคำว่า advance ไหมอยากขึ้นมา ฮิตหนึ่งนะเอาขาเตะขึ้นมาขาซ้ายเออถึงเอามือเกี่ยวที่นี่หมุนหัวไหลหมุนหัวไหลกลับเข่าเบายืนด้วยขาขวาให้มันคงยกขาทีบส้นตีนดึงปลายนิ้วโป้งเข้าห้าตัวเองหมุนหัวไหลกลับเข่าเบายืดออกเออนับในใจห้าลมหายใจหายใจออกเปิดขานีบออกด้านข้าง นางแบบครูจะหันหายถูกทิศทางและสั่งได้พี่ ยืดขาโอ้โหยพันนี้และถ้าดำได้ขนาดนี้ไม่ต้องทำไรแล้วค่าเดียวแน่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้า หายใจออกเอาข้ามาทาหน้ามือก็เอว ปล่อยตีนเออทีบนาครูทีบใส่นาครูเลย เอา นั่นแหละยืนด้วยข้าขวาให้มันคงที่ปลายเท้าเกรงตั้งแต่ต้นขาไปถึงนองขแมวทองแมวพุ่งงั้นแมวพุ่งงั้นเอออย่าเห็นพุ่งมากองอยู่ตรงต้นขาเก็บดีๆเก็บข้างกัน เวลายืนไปเสือคล้องเสืออะไรในราดก็ต้องยืนแมวพุ่งตลอดเวลาในให้เพื่อนรู้ว่าเราพุ่งปองแกนี่และท่าสุดท้าย สำหรับวันนี้หมดแล้วท่าสำหรับค่าเบียดนะนะว่าบายใจนะคุณสาวๆทุกคนที่ชมคลิปของครูนะทำตามไม่ใช่ว่าแล่อย่างเดียวไม่มีประโยชน์นอนแล่เป็นอึ่งอ่างอยู่พนันนะนะทำกันนะ ตามครูได้รอบไหมแรงตายใครเส้นกับครูแอนช่องทางเดิมติงติ่งแซมซาร่าโยคะบายครูแซมนะอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ไม่ต้องทำน้ำตาไม่ต้องกดโกรธครูครูเป็นคนอ่อนไหวจริงๆครูแรงจริงไม่ได้ฮอก เจอกันไหมคลิปหน้าถ้าแรกก่อนว่าครูหยิบอะไรต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูก็คิดที่ปรึกษานิดนึงปรึกษาเพื่อนนิดนึงไว้ซ้อนทาอะไรต่อนะแค่นี้นะไปแล้วสวัสดีค่ะ